I have a flagship. I have a Sony อ่า Sony Xperia XZ <laughs> เพลงนี้กำลังอินนะคะ ก็เลยวันนี้นะคะก็นำเสนอกันด้วยเพลงนี้ และในมือน้ำแข็งเนี่ยก็เป็น flagship รุ่นที่พรีเมียมนะคะ รุ่นล่าสุดจาก Sony Xperia นั่นก็คือ Sony Xperia XZ นั่นเองค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะก็เป็น flagship นะคะตัวล่าสุดเลยนะคะจาก Xperia ซึ่งความสามารถพิเศษของเขาเนี่ยนอกจากเรื่อง ไอ พี หกสิบแปด ที่กันน้ำกันฝุ่นได้นะคะ ก็เขาบอกว่านี่ตัวนี้เนี่ยมีกล้องกล้องหลังใน ยี่สิบสาม ล้าน แล้วกล้องนะคะ สีที่ได้จากภาพเนี่ยเป็นสีที่เหมือนจริงที่สุด เขาเคลมว่าอย่างนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าค่ะว่าคุณสมบัตินอกจากเรื่องกล้องแล้วเนี่ยจะมีอะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะ มาดูลักษณะภายนอกตัวเครื่องกันก่อนนะคะ ตัวนี้ก็ในมือน้ำแข็งเนี่ยจะเป็นสี Forest Blue นะคะ ซึ่งจะเป็นสีเฉพาะของตัว Sony เลย ความโดดเด่นอีกอย่างหนึ่งของ Sony เนี่ยตั้งแต่ตระกูลเอ่อน่าจะเป็น แซด ไฟว์ หรือว่า แซด ห้า ขึ้นมานะคะ เขาก็จะมีสีที่เป็นสีเฉพาะของเขาแหละ แสดงความเป็นเอกลักษณ์ของ Sony นะคะ ซึ่งต้องบอกก่อนนะว่าตัวนี้มันเป็นเครื่องทดสอบนะคะ คือเป็นตัว prototype นะคะ มันก็เลยจะมีแบบ แปะป้ายอะไรมานิดหน่อยนะคะ อ่ะโอเคเดี๋ยวมาดูกันเลยตัวเครื่อง ตัวเครื่องก็จะมีความเป็นสี่เหลี่ยมชัดเจนนะคะ คือมันจะเหลี่ยมนะคะ แล้วก็ ตัววัสดุเนี่ยจะเป็นโลหะ ซึ่งโลหะตัวนี้เนี่ยเป็นโลหะเฉพาะนะคะจากทาง Sony คือคือเขาเรียกว่าโลหะแบบอัลคาเลโด <laughs> ถ้าออกเสียงผิดต้องขออภัยด้วยนะคะ ซึ่งไอตัวโลหะอัลคาเลโดอันเนี้ยนะคะ เขาก็จะให้สัมผัสที่เป็นโลหะ แต่ก็กึ่งๆเหมือนจะเซรามิกด้วยอะ่ะ คือมันก็จะให้ความรู้สึกแปลกๆลื่นๆ แล้วก็ไม่ได้ติดรอยนิ้วมือด้วยนะคะ ก็มีข้อดีตรงนี้ด้วยนะอืมโอเค ด้านบนตัวนี้ยังมีแจ็คใส่หูฟังให้อยู่นะคะ ก็ สามจุดห้า มอมอ เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ด้านล่างเนี่ยอ่าตัวนี้เป็น Type C แล้วนะจ๊ะสำหรับช่องเสียบชาร์จแบตนะ แล้วก็ด้านนี้นะคะ ตรงนี้จะเป็นปุ่ม power on off เปิดปิดนะคะ แล้วก็เป็นที่สแกนลายนิ้วมือด้วย แล้วสแกนก็คือแบบ จริงๆ ข้อดีของมันก็ดีนะ บางทีอะเราถืออย่างเงี้ยก็คือสแกนได้เลยนะคะ แล้วก็เป็นเสียงอ่าตรงนี้เป็นปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียง แล้วก็อันนี้เป็นปุ่มน่าจะเป็นแบรนด์เดียวแล้วนะที่มีปุ่มชัตเตอร์ให้ แล้วก็เป็นเอกลักษณ์ของเขานะคะสำหรับ Sony ซึ่งตัวชัตเตอร์ตัวนี้เนี่ยสามารถเป็นเป็นชัตเตอร์แบบสองจังหวะ ก็จะเหมือนกดไปตึกแรกเนี่ยนะคะ ก็จะให้เหมือนแบบเป็นการโฟกัสภาพอ่ะ ก็ให้ความรู้สึกเหมือนเราใช้ compact หรือว่า mirrorless อะไรแบบนี้เลยนะคะอ่าด้านนี้ ด้านนี้ก็จะเป็นนี่ช่องใส่ซิมแล้วก็ micro เอส ดี card นะคะ ส่วนด้านหลังด้านหลังก็จะมีกล้องกล้องหลังในความละเอียด ยี่สิบสาม ล้านพิกเซลนะคะ แล้วก็มีแฟลช ส่วนตัวนี้ด้านบนของแฟลชนะคะ ก็คือตัวเซ็นเซอร์ ซึ่งเซ็นเซอร์ตัวนี้ของ Sony เนี่ยเขาบอกว่าเป็นเซ็นเซอร์แบบ อาร์ จี บี ซี ไอ อาร์ ที่จะช่วยปรับแสงสีให้เหมือนจริงที่สุดนะคะ แล้วก็ถ่ายในที่แสงน้อยได้ดี โอเค เดี๋ยวเรามาเปิดใช้งานตัวเครื่องกันเลยดีกว่านะคะ สิ่งที่ Sony เขาให้มานะคะ ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่หลายๆคนเนี่ยที่ขี้เบื่อก็น่าจะได้ใช้งานกันนะคะ ก็คือธีม เราเข้ามาที่ Setting เสร็จแล้วนะคะ ก็เลือกนี่เลยค่ะ Themes and Wallpaper แตะเข้าไปที่ธีมนะคะ แล้วก็ Get more theme ได้เลย นะคะ ก็จะมีประมาณนี้ เดี๋ยวน้ำแข็งจะลองเข้าไปตรง Popular ละกัน นะคะ ก็กด more แล้วมันจะมีสองแบบก็คือแบบที่ซื้อนะคะ ลองดู นี่ถ้าให้ซื้อเนี่ย ก็คือเขาจะให้เรา กด buy ซื้อใช่ไหม แต่ว่าถ้าอันไหนที่มันฟรีเนี่ย ก็คือจะกด get อันเนี้ย get เนี่ย ก็คือกดปุ๊บ แล้วก็เปลี่ยนธีมได้เลยนะคะ ก็คือฟรีนั่นเองนะจ๊ะ สำหรับใครที่แบบเบื่อธีมเดิมๆ ไม่อยากใช้ ยู ไอ ที่เขาให้มาแบบเบสิกก็เข้าไปตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ยังเหมือนเดิมนะคะสำหรับการทำงานร่วมกันกับ Play สี่ หรือว่า PlayStation โฟร์ นะ ตัวนี้นะคะ Sony เขาก็มีแอปพลิเคชันมาให้ด้วยนะคะ ก็คือ PlayStation นะคะ สามารถทำงานได้ สอง แบบ แบบแรกก็คือเป็นจอที่สองนะคะ เป็นจอเสริมก็คือ Second Screen นะคะ ทำยังไงได้บ้างไปดูกันเลย แบบแรกก็คือสามารถใช้แทนจอยนะคะ ในกรณีที่แบบเนี้ยเราใช้แทนอย่างนี้ได้เลย กรณีที่จอยอาจจะหาไม่เจอจอยแบตหมดจอยพังจอยเสียอะไรก็ตามนะคะ หรือแบบที่สองสามารถเป็นจออีกจอหนึ่งเป็นจอเสริมของตัว Play สี่ อย่างเช่นเราเล่นเกมบางเกมที่มันรองรับอะค่ะ บางเกมเราแบบ get item ใหม่ มันก็อาจจะขึ้นรายละเอียดของไอเทมนั้นว่าทำอะไรได้บ้างก็จะขึ้นในหน้าจอของ Sony ตัวนี้เลยนะคะ อีกอันนึงนะคะก็คือ Text Entry ก็คือเป็นการพิมพ์เนี่ยอาจจะเป็นการพิมพ์ชื่อตัวละครต่างๆเนี่ยถ้าเราเล่นในจออ่ะมันจะเคยเป็นไหมคือเราต้องแบบเลือกเลือกสมมติจะเลือกตัว A ต้องเลื่อนลงเลื่อนลง เลือกตัว I ต้องเลื่อนขึ้นแล้วก็เลื่อนขวาอะไรแบบนี้มันยุ่งยากไงแต่อันนี้เราก็คือแบบพิมพ์ปึ๊บปึ๊บนะคะปลายนิ้วเราก็คือแบบเสร็จแล้ว อีกอันนึงนะคะ อีกการใช้งานหนึ่งก็คือเล่นเป็นเป็นจอเป็นจอหลักเลยนะคะ ก็คือ Remote Play ตัวนี้นะคะ อ่าน้ำแข็งก็จะมีโหลดแอปมาเป็น Remote Play อันนี้เลยได้เหมือนกันนะคะ คือสมมติว่าหน้าจอมันไม่ว่าง หน้าจอที่เราจะต่อ Play สี่ จอทีวีต่างๆ มันไม่ว่างคุณแม่ดูละครคุณน้องดู The Voice หรืออะไรก็ตามอยู่ แต่เราอยากเล่น Play สี่ อ่ะทำยังไงดี ก็นี่เลยค่ะใช้ตัว Sony ตัวนี้นะคะ ใช้มือถือเราเนี่ยแหละเชื่อมต่อกับเครื่อง Play สี่ นะคะ ก็ใช้เล่นอันนี้เป็นจอหลักได้เลยนะคะก็เอาเป็นว่านะคะชาวอารยธรรมชาวโซนี่เนี่ยห้ามพลาดเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้เนี่ยราคาอยู่ที่ สองหมื่นสามพันเเก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ แล้วก็มีให้เลือก สาม สีด้วยกันนะคะ ก็คือสี Black สีไทเทเนียม แล้วก็สี Forest Blue ซึ่งในมือที่น้ำแข็งถืออยู่แล้วก็รีวิวไปทั้งหมดเนี้ยคือสี Forest Blue นั่นเองนะคะ ก็ด้วยสีของเขาเนี่ยจะไม่ได้เหมือนยี่ห้ออื่นนะคะ ก็จะมีความเป็นเอกลักษณ์ แล้วก็สามารถที่จะแสดงตัวตนความเป็นตัวเองผ่านสีโทรศัพท์ที่ถืออยู่นะ เขาบอกมาว่าอย่างนี้คือแบบสีมันแปลกจริงๆนะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยมีกล้องนะคะถึง ยี่สิบสาม ล้านพิกเซลทำให้เวลาเราไปเปิดในคอมพิวเตอร์ถ่ายโอนไปในคอมพิวเตอร์ก็ยังได้ภาพที่แบบไฟล์ภาพที่ชัดแล้วก็สวยงามอยู่นะคะ ที่สำคัญเนี่ยภาพเขาก็เหมือนกับที่ตาเห็นค่อนข้างจะมากทีเดียวนะคะ วิดีโอก็กันสั่นแล้วก็สามารถถ่ายความละเอียดได้ถึง โฟร์ เค ด้วย เอาเป็นว่านะคะโหพูดมาตั้งยืดยาวเนี่ยนะคะ ควรค่าแก่สาวกพลาดไม่ได้จริงๆ ค่ะ ยังไงก็ไปลองเล่นเครื่องจริงได้ที่ร้าน ที จี Phone ได้เลยนะคะ วันนี้น้ำแข็งต้องลาไปก่อนแล้ว อย่าลืมกด subscribe ด้านล่างให้ด้วยนะคะ แล้วก็คอยเป็นกำลังใจคอมเมนต์คุยกันได้เลย วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีจ้า